หนักตรงคาเฟนี่
ไอเบสไปเดียวเบส
นี่แหละมึง
ไปไหนอ่ะ
ไป carry ไป
กูเอง
ทำไมมึงต้องโยนให้กูเป็น carry อ่ะ
กู carry เองเว้ยกู
โลไหม
carry เอง เลือกกันไปเลย
นี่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 
เอ้ยกู carry เองกูพูดอยู่
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะกูไปไหนเนี่ยเฮ้ยกูไป
มึงเอามาทำเพี้ยไว้
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย เอา
เอา
ไอ
เจริญพรและไอสัตว์
แล้วมึงจะเลี้ยวทำไมวะ
แล้วใครป่ากูไม่ป่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
A few moments later.
จะไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไม่มี damage เลยแม้แต่นิดเดียว
เคยเห็นใครวะเอาลัมเบอร์มาป่ากลายหงิด
อยากรู้ว่าใครจะฆ่าคาเฟนี่ใครจะฆ่าเพ
เออ
ไม่มี
ตัวเดียวกูโดดเก้า ห้าตัวกันไม่ได้นะ
อ๋อนี่คือแผนใหม่รับมือเพนใช่ไหมถึกหมดแม่งเพนตีไม่ตายสัสใช่เหรอวะ
มากเลย
ผมแม่งให้หมด
ที่ร้านอยู่ วี มึงจะเดินเลนไหนกันเอามึงดู อยากรู้มึงจะเดินเลนไหน
เฮ้ยมันจบล่างนะ
ก็ไปตายแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ยมันเอาไฮยาเตะมากดกูด้วย
โอ้ฝั่งนู้นยังไม่ damage
โอ้ยเหนื่อยเลยว่ะ
เห็นลางเขาว่า มีไม่ ได้ยังไง
ไอ้เบนซ์มายืนนี่มา กูเดินเอง
โอ้เพนมาเรียบร้อย เอาคาฟินี่ลงมาแล้ว แค่เข้าคาเฟ่นี่ล็อกแล้ว โอ้โห โอ้โห
ระวังเพน
ตรงนี้อ่ะ
เพนเข้าแล้ว
ลงไปรับล่างก่อนนะ
หน้านี่จะเหี้ยมาก
มาหลอดลงล่าง ลงล่างกันเต็มละ
เพนกำลังเดินมา
มันจะชาร์จแล้ว
ต่อยดีกว่าถอย
ใครไม่เคาน์เตอร์เพนนะ
แลนลงไปนะแลนลงไปแลนลงไป เฮียเพนมาหากูอีกแล้วไอ้สัตว์
เหี้ย คาเฟนี่อยู่กับกูคาเฟนี่อยู่กับกูโอ้เจ็บว่ะ
ได้ปะ
ไม่ได้
ระวังเพนระวังเพน
กูต้องฟิกออกแล้ว
ตอน
ที่หิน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 
ไม่มีล็อกว่ะ คาเฟนี่อยู่ขวาใช่ ถอยแล้ว
ยังไม่
I'm so excited to be here.
เล่นจะ
ล็อกละ
ไปไหน
เพนตาย คาเฟนี่โดน กลางเข้า ไอ้เหี้ยแรดมาอีก
โอ้โห
ต้องมาโอ้โหต้องมา รุบ มึงเล่นกัน
แรดแม่งฟิกมาเมื่อกี้เหี้ยตกใจสัตว์
กูก็งงว่ามันนึกว่ามันจะฟิกมันติ
เออ ฟิกมาไม่
เหี้ย อะไรมึง
มาหลอดมานะ
เอาสองตัว
เหมือนจะมีเป็น
จะถอยไปได้ปะ
เพนอยู่กับกู
มึง
ไอ้เพน เอ้ยสัตว์เอ้ย
อีกทีเดียวนะเพนแข็งเนี่ย
ตายตายตาย ดึงมาหลอกกลับมาละเดี๋ยวกูไปไล่คาเฟนี่ คาเฟนี่มันถอยไปละ
คีบเข้าคีบเข้า
ไอ้เหี้ยกูจะกลับไปบนไอ้สัตว์คีปเดินตามกูอยู่ได้
ครับ มัด
ระวังระวัง
เพนเข้าสตันได้แล้ว
ไปมาก่อนมึง
ล็อกแรดละ เก็บแรดไปละถอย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 
มาก่อน
ตันละตัน
ตายหมด
กูถอยละ
ได้เพนมาหนึ่งตัว
เดี๋ยวกูรับให้แค่ถอยเป็น
กูรอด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 อย่าเข้ามาเหมือนมึงตาย
แชมป์ทอดออกก่อนทอดทอดทอด
ไอ้เหี้ย ตายฟรีแบบนี้
อืม ออกได้ปะนะ
กำลังไปกำลังไปเติมกำลังไปเติม
ได้นี่เกี่ยวได้เกี่ยวได้
ไอ้แรดมันไล่อยู่อะลง
โอ้ โอ้ย มันเงี้ยวเงี้ยวแล้วมันเงี้ยวเงี้ยว มันจะตายแล้วเพนจะตายแล้ว
เล่นไม่ยาก
ไฮยาเตะจะเข้าไฮยาเตะจะเข้าไฮยาเตะจะเข้า
กูกันไว้อยู่กูกันไว้อยู่ ทำขวาขึ้นไปนะกูทำขวาขึ้นไปไม่ต้องบวกได้ก็ดีนะ
ไม่บวกไม่บวก เพื่อนอยากได้มังกร
เออไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
มันกลับสองมันกลับสองเล่นได้ตรงนั้นเล่นได้ ไอ้เบนรีบไปไอ้เบนรีบไป
มันไปแล้วมันไปแล้ว กูเดินช้าไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ก็คาเฟนี่ได้
โอ้ยแม่ไม่ได้โดนไอ้ ที่แม่ดึงกลับ
อืม ไร้ damage ไอ้เหี้ย
อืม
ไร้แล้วซึ่ง damage
สุดแล้ว สุดแล้ว
ไปไปให้สุดไอ้สัตว์
ด่าใครด่าตัวเองป่ะ
เออ แม่ง
คอมสองที่รอคอยกลับ
ไม่จบไอ้สัตว์
สู้สุดใจขาดดิ้นกันไปเลยทีเดียว
ระวังมันมาตุ๋ยบ้านนะเว้ย
นิดเดียวก็แตกแล้วนะสะกิดนิดเดียวก็แตกแล้วนะ
ขอบคุณขอบคุณ
มังกรมังกรคองคอง
ไปดันคีบไปหน่อย
เดี๋ยวกูไปดันคลิปมัน
เรามี ตัว ทำไมตัวคอสองตัวไปอยู่ด้าน
ไอ้เหี้ยไฮยาเตะ
นู่นไปแล้ว
คลิปไม่มีมันจะตีแตกอะวะไฮยาเตะ
บ้านเข้าเหรอ เจ็บที่บ้านเข้าด้วยเหรอ
มันเสียก่อเกิด
สตันรออะกูสตันรอเลย
ที่ damage
นี่ไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่ เกือบ
ตายห่าไปเวร
ปล่อย เรื่องไม่น่าปล่อยตามมัน
แค่คองเอ้ยมังกรเพนอยู่ซ้าย
เป็นอยู่บนเป็นอยู่บน
เงี้ยวเงี้ยว นู่นไปนู่นแล้วนู่นอยู่นู่นแล้วอยู่นี่
เพนพุ่งหนีไปแล้ว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไหนไปนู่นแล้ว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว
ล็อกคาเฟนี่แล้ว
Surprise, motherfucker.
ล็อกคาเฟนี่ได้ข้างหลัง
คาเฟนี่ตาย
มีกอกเกิดปะวะ เฮ้ยมันมาสตันดิสตันรอเลยดิ
เอาดิ
กันคีบไว้กันคีบไว้
คนละตอนเดียวละ สลับที่ประชา
กันคีบไว้กันคีบไว้กันคีบไว้
เฮ้ยถอยไป
ตีคีบไอ้ตีป้อมหน่อยเฮ้ย
ไอ้แค่ถอยไปกูรับ damage เอง
ตีป้อมหน่อย
ตีอยู่
กูมี กูกิ้งไปแล้ว
กูแทงแล้วกูแทงแล้วกูแทง
เอา
กันมีความรู้
แล้วตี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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้
ชนะยังไงวะ
ชนะเนี่ยไอ้สัตว์
สัส
เอ็ดแม่ดีไงที่ยิ่งกว่าขึ้นกอเลียสป้อมตาย
เหี้ยแม่ชนะยังไงวะ
ต้องเล่นคอมเหี้ยๆอย่างนี้ใช่ไหม
มันเลือกตัวเยี่ยๆมันจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะ โอ้โห
โอ้งงหมดคนดูงงอันนี้ช็อต
คนดูงงดิคนดูงงนี่คือคอมปัจจุบันกูบอกเลย
อันนี้ทีมปฏิหารงง กูก็งง
กูยังงงเลย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
กูกันรถสุดชีวิตอ่ะกูไม่ให้รถแตกอ่ะ
โอ้คุณโบเล่นต่อด้วยมึง นี่หากคุณชอบหรือคุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับฝากติดตามเพจ Drowsy Eyes ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ